มาจากช่องครับลดเหลือคู่ละสองหมื่น
ค่ะ โอ้
ครับ
ค่ะ เหลือคู่ละสองหมื่นนะคะ สีสวยอ่ะ เหมือนดอกกุหลาบเลยอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับตัวนี้ สีจะพิเศษหน่อย เป็นนกนอกนำเข้าครับตัวนี้
สีสดมาก
ตัวนี้เป็นตัวหายากมาก
ค่ะ
ค่อนข้างจะหายากเหมือน signature ของทางร้าน
ค่ะ
เรามีอยู่ร้านเดียว ที่มีเรียกว่า mutation ได้ครับ
ค่ะ
จะเป็นสีแปลก
สีสวยมาก
แต่สีต้นครับผมที่ทางเราจัดโปรอยู่ตัวละสามหมื่นนะครับเป็นนกกระตั้วที่สามารถ ซื้อไม่ได้แพงมากสายพันธุ์มีหงอนที่เล็กที่สุดนะครับ ก็คือจะมีซีตอนแล้วก็สายพันธุ์เลเซอร์ ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่หายากกว่าค่อนข้างจะโตช้านิดนึงเป็นสีพิเศษ
ค่ะ แต่สีสวยมากเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้าน Pet Ex ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นนกแก้วโรเซล่าครับเป็นสีลูบิโน จะเป็นสีเหลือง แดงนะครับ
สีสวยอ่ะ เหมือนดอกกุหลาบเลยอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ครับตัวนี้ สีจะพิเศษหน่อย
ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ
ค่ะ
ครับ
คู่เขามีไหมอ่ะ
คู่เขาตอนนี้หมดครับเหลือเหลือเป็นตัวเมียตัวเดียวเองตอนนี้
ค่ะอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตัวนี้นกประมาณปีครึ่งครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาตัวนี้อยู่หมื่นสองครับผม
สีสวยมากเลยอ่ะเหมือนกุหลาบเลยอ่ะ
ครับ ครับผมตัวนี้เป็นนกแก้วพอร์ตลิงคอนนะครับ อ่าตรงนี้เป็นนกมานำเข้ามาจากยุโรปเหมือนกันครับ
ค่ะ
ของเราเหลือตัวเดียวเหมือนกันเพราะว่าเป็นเศษ
ค่ะ
ครับตัวนี้จะเป็นอยู่ในหนึ่งในตระกูล อ่าของโรเซล่า
ค่ะ
หรือถ้าเป็นเมืองนอกก็จะเรียกว่า Australian ringneck นะครับมันมีหลายชื่อเรียกมากตัวนี้
เหมือนไม่ค่อยได้เห็นเลยนะ
ใช่ครับจะไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียนะ
ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ
ค่ะ เหลือเศษตัวเดียวเหรอคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ราคาจะอยู่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ
แล้วถ้าเป็นตัวเมียราคาจะสูงกว่าไหมหรือว่า
จริงๆถ้ามีครบคู่ครับเราขายคู่หนึ่งหกหมื่น
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็นานๆจะเจอนะเนี่ย
นานๆจะเจอทีครับ ตัวนี้ครับ ด้วยความที่ปกติเนี่ยเขาถ้าเขาโดนแดดจัดๆเนี่ย
ค่ะ
ตัวเขาจะเป็นเขียว turquoise นะครับแล้วก็คอเขาเนี่ยจะคาดเหลือง
อ๋อ ค่ะ
ครับแต่จะมีสีเดียวกันเลยทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ค่ะ
แยกไม่ออกจากสี ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เท่านั้นครับ
ค่ะ
ครับ
นกอายุเท่าไหร่นะเนี่ย
ตัวนี้นกประมาณสองปีได้ครับ
อ๋อสองปี ประมาณสองปี
ครับผม ตัวนี้เป็นโรเซล่าเหมือนกันครับจะเป็นสี pale head นะครับเอกลักษณ์เลยก็คือตัวนี้มันจะหัวเหลืองนะครับแล้วอกเขาจะมีสีฟ้าอมม่วง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้เป็นคู่กันเหรอคะ
ใช่ครับผมตรงนี้จะเป็นนกรุ่นรุ่นประมาณปีหนึ่งนะครับ
ค่ะ นำเข้าเหมือนกันใช่ไหม
เป็นนกนอกนำเข้าเหมือนกันครับใช่
ค่ะ บ้านเราเพาะได้ไหมอ่ะ
พอได้ครับสามารถเลี้ยงพอได้เลยครับ
ค่ะ เฮ้ยเสียงเขา
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ราคาคู่หนึ่งเนี่ยครับจะอยู่ที่สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ
อ๋อเสียงเขาเป็นแบบนี้นะ
ใช่ครับจะไม่ได้รำคาญหรือว่า
ค่ะ อ่า
ดังมากครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียที่เสียงแบบนี้หรือว่า
ตัวผู้ครับจะเป็น
ตัวผู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวเมียไม่ค่อยร้องใช่ไหมหรือว่า
ตัวเมียจะร้องน้อยกว่าครับ
ค่ะ ยังไงอ่ะเขาเป็นนกที่พูดได้ไหมคะ หรือว่า
อ่ายังไม่เคยเจอว่าพูดได้นะครับตัวนี้ครับแต่สามารถเอาลูกมาเลี้ยงปล่อยบินอิสระได้แต่ว่าบินไม่ค่อยเก่งมากพวกนี้
ค่ะ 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 บ้านเราไม่ค่อยเจอลูกป้อนมั้ง
มีมีครับมีใช่ครับแต่ส่วนใหญ่จะเลี้ยงกันอยู่ในบ้านอยู่ในคาเฟ่อะไรพวกนี้ครับไม่ค่อยได้เอาออกมาข้างนอกเท่าไหร่
มีเหมือนกันใช่ไหม ค่ะ ค่ะ โอ้อันนี้เข้าเข้าคู่กันอย่างดีเลยใช่ไหมเนี่ยค่ะ
ใช่ครับผมนกเข้าคู่กันเรียบร้อย
มีประมาณกี่คู่นะอันนี้
ตอนนี้เราเหลืออยู่ประมาณสี่คู่ครับ
อ๋อมีประมาณสี่คู่นะคะ
ครับผม
อ๋อกรงนู้นด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้ร้านเอามาได้แค่สองคู่เหรอคะ
ใช่ครับอันนี้จะ ใช่ครับผมอันนี้จะเป็นนกเต็มวัยนะครับเต็มวัยหน้าอกเขาก็จะม่วงเข้มขึ้น
ค่ะ ค่ะ อ่า
ครับ
ตื่นตื่นค่ะนี้เขาจะตื่นเรานิดนึงนะคะนี้หลบอย่างเดียวเลย
ใช่ครับผม ครับ
ถ่ายตัวริมไหมคะนู่นน่ะน้องตัวริมนู่นนิ่งเลยค่ะ หรือกลัวอยู่ไม่รู้ <laughs> ยังมึนๆ
<laughs> ยังยังมึนๆอยู่ครับ
<laughs> แล้วราคาก็เท่ากันไหม
ราคาเท่ากันครับผม
ค่ะพอหลบละหลบละรู้ตัวละ <laughs> ทางร้านก็เหลืออีกประมาณสี่คู่
สี่คู่เท่านั้นครับ
คู่ละเท่าไหร่นะ
สองหมื่นห้าพันบาทครับ
สองหมื่นห้าพันราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้างนะ
ครับ มาจากช่องครับลดเหลือคู่ละสองหมื่น
ค่ะ โอ้
ครับ
ค่ะ เหลือคู่ละสองหมื่นนะคะ
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้ลดให้ต้นปีใหม่เลย <laughs> คลิปแรกของปี
ใช่ครับผมครับผมอันนี้เป็นนกคีรีบูนนะครับเรียกว่าสายพันธุ์
ค่ะ
Red Factor ครับเป็นนกนอกนำเข้าครับตัวนี้
สีสดมาก
จะเอามาทางยุโรปเหมือนกันครับ
<laughs> ค่ะ
พวกนี้คือเราเลี้ยงไปเนี่ยตัวเดียวก็สามารถร้องนะครับตัวเดียวก็ร้องอยู่ที่บ้านครับผม
ค่ะ ตัวผู้จะร้องใช่ไหม
ตัวผู้จะร้องตัวเมียจะไม่ร้องนะครับ
แล้วอย่างนี้คือตัวผู้ทั้งหมดหรือว่าตัวเมียด้วยคะเนี่ย
อ่ามีตัวเมียปนอยู่บ้างครับนิดหน่อยครับเพราะว่าเราจะใส่ไว้ให้ตัวผู้มันมีความคึกที่จะร้องนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าใครอยากได้ร้องก็คือเลือกตัวผู้ แต่ว่าถ้าใครอยากได้ไปผสมพันธุ์
ใช่ครับ ไปผสมพันธุ์ก็เอาตัวเมียไปด้วย
เลือกตัวผู้กับตัวเมียไปด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ราคายังไงคะ
ตัวละสามพันห้าครับตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้นกจะมีไม่น้อยไม่เยอะมากครับปีนี้จะมีเอาเข้ามาน้อยมากครับ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือนี่เพิ่งเอาเข้ามาใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเพิ่งเข้ามาเมื่ออ่าปีใหม่นี้เองครับ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนปีใหม่ประมาณอาทิตย์นึง
ค่ะ
ยังไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรครับกรงนี้ครับเราจะแยกตัวเมียไว้ให้เป็นพิเศษครับผมก็คือตัวเมียกรงนี้จะเหลืออยู่แค่ประมาณ สี่ห้า ตัวครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ แยกไว้เลยกรงตัวผู้กับตัวเมีย
ใช่ครับ
สังเกตได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับต้องรอฟังเสียงร้องอย่างเดียวครับ
ไม่ได้เลยนะ ค่ะ
เอ๊ะแล้วเราเราจะเร่งสีเขาได้ไหมครับ
แต่
จริงๆพวกนี้ครับเราเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งนะครับ สีเขาจะซีดลง
อ่า
เป็นหลักการเดียวกับนกฟลามิงโก้
ค่ะ
ที่ต้องคอยกินอาหารเสริมตลอดเพื่อให้สีเขาสดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะมียาเร่งสีขาย ครับ
อ๋อนานๆก็สามารถให้เขากินเร่งสีได้ใช่ไหม
เรา ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าตัวนี้จะหาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์
ค่ะ
ทั่วไปครับ
ราคาเท่ากันนะตัวเมีย
ราคาเท่ากันตัวเมียอยู่ที่ สามพัน ครับ
ค่ะ
นกแก้วเกรทบิลนะครับ ถิ่นกำเนิดอยู่ทางปาปัวนิวกินีหรือฟิลิปปินส์นะครับ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้จะเป็นนกเด็กจะมีทั้งตัวผู้และตัวเมียอยู่หนึ่งคู่พอดีครับ
ค่ะ
ตัวที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นตัวเมียครับปากเขาจะค่อนข้างเล็กกว่าตัวผู้
เขานิ่งมากเลยอ่ะ
ใช่ครับเป็นนกแก้วที่นิ่งมาก
ค่ะ
คนมองเผินๆจะคล้ายแก้วโม่งบ้านเรานะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
ค่ะ
ครับ
ตัวเขาใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ครับแต่ใหญ่แต่หางก็จะไม่ยาวนะครับพวกนี้หางก็จะสั้นครับหางจะสั้น
ค่ะ อันนี้เขาก็เป็นคู่กันเลยนะ
ใช่ครับแล้วก็พิเศษเลยคือข้างลำตัวเขาเนี่ย
ค่ะ
ตรงปีกเนี่ยสีมันจะ
ค่ะ
เป็นลายๆนะครับ
ค่ะ
อ่าจะไม่เหมือนพวกนกอื่นทั่วไปที่เป็นสีเขียวทั้งหมด ครับ
<laughs> หนีหนีไม่ยอมค่ะ
เมื่อกี้
คู่ละเท่าไหร่อะคะ
อ่าคู่หนึ่งจะอยู่ที่แสนสองครับคู่นี้
แสนสองนะคะ
ครับผม
ราคาก็ยังสามารถต่อรองได้ไหมคู่นี้
ต่อรองได้ครับคู่นี้
ค่ะ ทางร้านมีกี่คู่คะเนี่ยมีเยอะไหมเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่เยอะครับตัวนี้หายากครับ
ค่ะ
นานๆจะได้มาสักคู่ครับ
ค่ะ <laughs> เหมือนจะนิ่งนะ แต่พอจะเปิดกรงนี่หนีเลย
ที่ว่าแตกต่างกันที่ปากใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมปากตัวผู้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า
ตัวนี้คือปากใหญ่ตัวผู้ตัวนี้แล้วก็
ค่ะ
ใช่ครับ
ปากเล็ก
จะเป็นตัวเมียใช่
ตัวเมีย
อ๋อสังเกตจากตรงนี้ได้เลย
ครับ ใช่ครับผมลักษณะไซส์เขาจะกายภาพเขาจะต่างกันเยอะเลยครับ
ค่ะ
ครับตัวนี้เป็นนกแก้วโนรีนะครับแต่เป็น red and blue นะครับตัวนี้เป็นตัวหายากมาก
ค่ะ
ค่อนข้างจะหายากตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียทั้งคู่นะครับนกเข้าคู่กันเรียบร้อยพร้อมใบตรวจเพศครับ
ค่ะ
ครับ
คู่ละเท่าไหร่นะ
คู่หนึ่งอยู่ที่ห้าหมื่นบาทครับ
คู่ละห้าหมื่นพร้อมใบเช็คเพศนะคะ
เพราะว่านี้จะเป็นนกนกโตแล้วนะครับอันนี้นกพร้อมทำพันธุ์ถ้านกเด็กราคามันก็จะลดหลั่นลงมาครับ
ค่ะ ค่ะ
สีสดมากเลย
สดมากครับจริงๆคือตัวนี้ถ้า เอกลักษณ์เลยเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินรอบหัวไปครับ
ค่ะ
เหมือนคนใส่ผ้าปิดตาอยู่
อ่าใช่ ค่ะ <laughs> เขาหลบเราหรือเปล่าคะเนี่ยนิ่งกันหมดเลยค่ะตอนนี้
นอน
นอนครับ
<laughs> นอน
ถ่ายอะไรนะถ่าย
<laughs>
ตัวนี้เป็นนกแก้วโนรีสเตลล่านะครับเป็น เหมือน signature ของทางร้าน
ค่ะ
เรามีอยู่ร้านเดียว ที่มี
ไม่ค่อยมีใช่ไหมปกติ
ไม่ค่อยไม่ค่อยเจอครับ
ค่ะ
คู่นี้เป็นตัวผู้ตัวเมียพอดีนะครับ ครับ เอกลักษณ์โนรีตัวนี้เลยหางมันยาวครับ
ใช่หางยาวมาก
อ่าลองสังเกตดีๆจะเห็นว่าหางเขายาว ถ้าเกิดอยู่กรงใหญ่เนี่ยหางจะยาวได้กว่านี้อีกนะครับ
ค่ะ อ่า
อันนี้ยังถือว่ายังสั้นอยู่ ถ้านกไปอยู่กรงใหญ่ๆแล้วเนี่ยหางจะยาวกว่า
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เข้าคู่กันไว้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่คะนี้
อ่าคู่นี้จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน ครับ
ค่ะ ราคายังไงคะ ยังต่อรองกันได้บ้างนะ
ต่อรองได้ครับ
ค่ะ
ราคาทุกอย่างต่อรองกันได้
ค่ะ
ตัวนี้ถือว่าเป็นเลิฟเบิร์ดเรียกว่า mutation ได้ครับ
ค่ะ
จะเป็นสีแปลก
สีสวยมาก
แต่สีตัว ครับผม แต่สีตัวนี้มีมานานแล้ว
ค่ะ
เรียกว่า red sulfur นะครับ
แต่เราไม่ค่อยเห็นกันเลยนะ
มันเป็นการกลายพันธุ์อย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับ จะเป็นยีนด้อยที่แบบกว่าจะออกมาได้นี่นานมากครับ
โอ้ แต่มันสวยมากค่ะ
ครับ ตัวนี้นกอายุแปดเดือนครับ
ค่ะ
ครับผม
ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวเมียครับ
ตัวเมียเหรอคะ
ครับ
ค่ะ โห เขาไม่มีคู่อะนะ
คู่จะไม่ออกสีนี้ครับ
ค่ะ
ครับ ส่วนใหญ่ตัวผู้จะไม่เป็นสีนี้จะเป็นตัวเมียทั้งทั้งหมด
แล้วราคาเขาล่ะคะ
ผมเปิดไว้อยู่หมื่นหนึ่งครับตัวนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าถือว่าเขาเป็นสีที่หายากเนาะ
ใช่ใช่ครับ หายาก
ค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ ไม่เคยเห็นเลยเหมือนกัน
ใช่ครับ นี้เป็นนกโรบินนะครับ จะเป็นนกที่กระโดดไปมาแต่เป็นนกที่ร้องเพราะครับ
อ๋อกระโดดไปมาอย่างนี้เลยนะคะค่ะ
ใช่ครับ จะไม่นิ่ง เราเลี้ยงเขาให้ให้เลี้ยงนานแค่ไหนเขาจะไม่หยุดกระโดดนะครับเขาจะเป็นนกที่ค่อนข้างจะตื่นตัวตลอดเวลานะครับ
<laughs> ค่ะ
เป็นนกมาทางประเทศจีน
นกร้องนะคะค่ะ
ครับผมจีนเวียดนามอะไรพวกนี้ครับ ได้รับความนิยม ในบ้านเราก็มีคนนิยมเลี้ยงกันเยอะครับ
ค่ะ
พวกนี้เป็นนกร้องพื้นฐานที่สามารถหาซื้อได้เลี้ยงได้โดยถูกกฎหมายครับ ราคาก็ถ้าเป็นนกเราคัดแล้วเนี่ยตัวผู้เนี่ยเราขายอยู่ตัวละพันแปด
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เขาก็จะเน้นไปที่ตัวผู้นะคะเพราะว่าฟังเสียง
อ่าแล้วทางร้านจะเอาแต่ตัวผู้มาโชว์ครับ ไม่ไม่ได้เอาตัวเมียมาเลย
ค่ะ ราคายังไงนะ
ตัวละพันแปดครับ
ตัวละพันแปดค่ะ
ครับ
เขาเริ่มร้องบ้างหรือยังคะเนี่ย
ร้องร้องหมดแล้วครับ
ร้องหมดแล้วใช่ไหม สีเขาก็สวยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะ เราต้องมีวิตามินเร่งสีอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
พวกนี้ไม่ต้องเลยครับ ทานผลไม้อัดเม็ดก็คือสีก็กลับมาสดเหมือนเดิมเพราะบางทีเขาทานอาหารสำเร็จรูปนานๆเนี่ยสีเขาอาจจะซีดลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เราก็ให้เขาเสริมเป็นผลไม้อัดเม็ดนู่นนี่นั่นนิดหน่อยก็สีก็จะกลับมาสดใสแล้วครับ
กระโดดไปกระโดดมานะคะ เนี่ยไม่นิ่งจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นคิริบูลกอตเตอร์นะครับ
ค่ะ
ครับ จะเป็นนกนอกของปีที่แล้วนะครับ อายุก็ประมาณปีกว่าๆครับ ตัวนี้สามารถเอาไปเพาะทำพันธุ์ได้ก็จะเป็นสีแฟนซี
ค่ะ
นะครับ ราคานี้ทางร้านก็ขายอยู่ สามพันห้าร้อย บาทต่อตัวครับ
เขาไม่ใช่ที่เป็นหัวหมวกใช่ไหม
เป็นสายพันธุ์หัวหมวกครับ แต่สายพันธุ์หัวหมวกเนี่ยเขาจะมีทั้งหมวกและไม่หมวกครับ
อ๋อแต่ตัวนี้คือไม่หมวก
ใช่ครับ
ราคาต่างกันไหมถ้าหมวกกับไม่หมวก
จริงๆ ถ้าหมวกสวยๆเนี่ยเราก็จะเป็นสีสวยๆเนี่ยเราก็จะขายอยู่ สี่พันห้าร้อยห้าพัน
อ๋อราคาหมวกก็จะสูงกว่านะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นแบบไม่มีหมวก
ใช่
เขาร้องไหมคะเนี่ย
ก็ร้องครับพวกนี้
ค่ะ เน้นไปที่อะไรฟังเสียงร้องหรือว่าสวยงาม
ฟังเสียงดูสวยงามครับด้วยความน่ารักเขามันจะกลมๆครับ
ค่ะ
นกกระตั้วนะครับ เป็นนกกระตั้วสายพันธุ์แบร์อาย ครับหลายๆคนไม่รู้จักครับ
ค่ะ
ในในไทยส่วนใหญ่คนเลี้ยงนกสมัยนี้จะรู้จักพวกดูคอบกอฟฟินนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นสายพันธุ์แบร์อายจุดเด่นคือตาเขาเนี่ยเหมือนหมีเห็นไหมครับ
ค่ะ
จะมีวงสีวงสีเนื้อม่วงๆเนี่ย
ค่ะ
เป็นวงใหญ่ๆก็เลยเป็นที่มาของชื่อสายพันธุ์แบร์อาย
ค่ะ
นะครับ
เหมือนตาเขาจะใหญ่ๆอะนะคะ แต่ไม่ใช่ลูกดวงตานะคะเนี่ย
ใช่ครับ จะเป็นหนังรอบตา
<laughs> ค่ะ ใช่ใหญ่มากจุดเด่นเขาเลยอะ
ครับ
ยังไงคะเนี่ยในกรงนี้ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
อ่ายังไม่ได้ส่งตรวจเพศเลยครับตรงนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วราคาล่ะคะ
ราคาตอนนี้ทางเราจัดโปรอยู่ตัวละสามหมื่นนะครับเป็นนกกระตั้วที่สามารถ คือไม่ได้แพงมาก
ค่ะ
สามารถเอาไปเลี้ยงได้
ตัวละสามหมื่นแต่เราไม่ทราบเพศนะ
<laughs> ยังไม่ทราบครับทางร้านตรวจเพศให้ครับ
ค่ะ อ๋อ แต่ก็คือเช็คเพศให้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะส่งตรวจเพศอยู่แล้วถ้าใครสนใจยังไงเพศไหนก็คือทักมาสอบถามได้ครับ
ค่ะ เขาพูดได้ใช่ไหมอ่ะ
พูดได้ครับ
ค่ะ แต่อันนี้เราคงสอนไม่ได้แล้วใช่ไหมหรือว่า
อ่าสอนได้ครับเพราะนี่เขายังเด็กอยู่
อ๋อ อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
นกประมาณ หกเจ็ด เดือนนี่ครับ
ค่ะ
อยู่ประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือนอยู่ราวๆนั้นครับ
อ๋อ อันนี้ก็ยังฝึกได้นะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวตัวเขาจะโตไปกว่านี้อีกไหมอ่ะ
ไม่โตมากแล้วครับใหญ่เท่านี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะขยายใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ทางร้านก็สามารถจะส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศนะ
ใช่ครับผมมีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ ร้านเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับ
ค่ะ มีเพจหรือว่า Facebook ให้ลูกค้าติดตามไหมคะนี้
มีครับเดี๋ยวให้
ค่ะใช้ชื่อว่า
เพจจะเป็นตามชื่อร้านเลยครับเพจ
ค่ะ Pet X
X ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมตัวนี้เป็นนกกระตั้วมอลคันนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเจ้าตัวนี้จะเป็นเพศเมียครับ แต่ว่าอายุตัวนี้จะเป็นนกที่พร้อมทำพันธุ์แล้ว
ค่ะ
ครับ ตัวนี้เขาเคยเป็นนกเชื่องมานะครับเคยเป็นนกที่เราเอามายืนคอนมาก่อน
อ่า
แต่ตอนนี้เขาสามารถเป็นแม่พันธุ์ได้แล้ว
ค่ะ
ครับผม
แล้วยังไงอะเขายังพอเชื่องอะไรบ้างไหม
พอพอรูปเล่นได้ครับพอจับเล่นได้เลยได้อยู่ครับ
ค่ะ
ส่วนราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ตัวละ หกหมื่นห้าพัน บาทนกเชื่องจะเริ่มต้นที่ หกหมื่นห้าพัน บาทครับ
ค่ะ เชื่องด้วยอายุด้วยใช่ไหมราคาก็จะสูงขึ้นไป
ใช่ครับผมเพราะว่า ใช่เพราะมอลคันที่พร้อมจะไปไข่เนี่ยจะหายากแล้วเพศเมียคือหายากกว่า
ค่ะ ถ้าถ้าไม่ไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์นะคะเล็กกว่านี้ก็ราคาจะประมาณเท่าไหร่คะ
ราคาถ้าอย่างนั้นคู่เป็นนกที่ไม่เชื่องนะครับคู่หนึ่งทางร้านจะขายอยู่
ค่ะ
แปดหมื่น บาท
ค่ะ
ครับ
คู่ละแปดหมื่น
ใช่ครับ
แต่นี้เขาขายตัวเดียวเลย
ใช่ครับเพราะว่าเป็นนกเชื่องราคาจะคนละคนละแบบเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ตาเขาแดงเต็มที่เลยนะเนี่ย
เต็มที่แล้วครับแต่คือเราต้องชี้แจงลูกค้าว่ามอลคันเนี่ยกับนกกระตั้วหงอนเหลืองเนี่ยตาเขาแดงคนละแบบ
ค่ะ
มอลคันจะแดงแบบอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อ่าครับผม อันนี้เป็นนกกระตั้วไททันนะครับ จะเป็นสายพันธุ์หงอนเหลืองที่หลายๆคนคุ้นเคยกันอยู่นะครับ อย่างไททันเนี่ยจะเป็นคนมองถึงนึกถึงนกกระตั้วเนี่ยจะนึกถึงนกกระตั้วสายพันธุ์นี้ ที่หงอนเหลืองตั้งๆอย่างนี้ก่อนเลยครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นตัวผู้ตัวเมียอย่างตัวที่หงอนตั้งอยู่เนี่ยจะเป็นตัวเมียนะครับ ตากำลังเริ่มแดงจะเป็นลูกนกประมาณสามปีครับ
ค่ะ
ตัวผู้ก็อยู่ราวๆสี่ปีครับ
คู่ละเท่าไหร่นะ
ราคาคู่นี้นะครับทางร้านเปิดอยู่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ
ค่ะ เจ็ดหมื่นห้าพัน
ใช่ครับผม
ราคาก็ยังสามารถต่อรองกันได้บ้างนะคะ
ต่อรองได้ครับ
ค่ะ
คู่นี้เป็นอิเล็กตัสนะครับจะเป็นวอตแมรี่หางเหลือง นะครับตัวเมียจะหางเหลือง คู่นี้จะเป็นนกโตมาจากลูกป้อนพูดได้ทั้งคู่ครับ
ค่ะ
คู่นี้พูดได้แล้วก็เป็นพ่อแม่นกมาแล้ว ครับ
เมื่อกี้เขาหลับอะค่ะ
หลับตลอดครับช่วงนี้
ค่ะ เมื่อกี้เขาหลับแบบคอพับลงมาเลยอะแต่ตอนนี้ตื่นแบบงง
ครับ อันนี้เผื่อใครยังไม่รู้นะครับว่านกแก้วอิเล็กตัสทำไมถึงมีสองสี
ๆ ค่ะ
เพศผู้นะครับจะเป็นสีเขียว
ค่ะ
ส่วนเพศเมียจะเป็นตัวสีแดง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็คือแบ่งเพศด้วยสีเลยนะคะ
ใช่ครับไม่ต้องตรวจเพศนะครับสามารถแยกเพศจากสีได้เลย
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่นะ
ตรงนี้เราขายอยู่ สี่หมื่นห้าพัน ครับ
แยกไหมอ่ะ
อันนี้เราไม่แยกครับเพราะส่วนใหญ่คนจะมาขอแยกเป็นตัวเมีย
ค่ะ ตัวเมียจะหายากกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วตัวเมียจะราคาสูงกว่าด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะ ที่สูงกว่าคือยังไง หายาก
คือ หายากกว่าอัตราอัตราการเกิดเนี่ยตัวเมียจะมีน้อยกว่านะครับ
ให้ลูกได้ ค่ะ ค่ะ
แล้วอิเล็กตัสเนี่ยเป็นสัตว์สังคมด้วยบางคนเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงกรงใหญ่ๆตัวผู้อยู่แค่สองสามตัวตัวเมียสี่ห้าตัวได้เลยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้นิ่งมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
อิเล็กตัสก็ขายได้ตั้งแต่ไข่อะนะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ ทางร้านรับซื้อไหมไข่
ไข่รับซื้อครับ
รับซื้อทุกชนิดไหมหรือว่า
รับซื้อทุกชนิดไหมติดต่อมาได้ครับบางทีบางช่วงเวลาเราก็ไม่ได้รับเราไม่ได้รับตลอดทั้งปี
ค่ะ ค่ะก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ
ใช่
ใครมีไข่ชนิดไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันก่อน
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นนกกระตั้วซีตอนนะครับ
ค่ะ
จะเป็นกระตั้วที่สายพันธุ์มีหงอนที่เล็กที่สุดนะครับ ก็คือจะมีซีตอนแล้วก็สายพันธุ์เลเซอร์ ครับตัวนี้จะเป็นตัวที่หายากกว่า
ค่ะ
นะครับเป็นเพศเมีย เป็นนกเชื่องนะครับตัวนี้
ค่ะ
ครับ
โอ้ ดูดู
สวัสดีครับฮัลโหลตัวนี้พูดได้บ้างนิดหน่อยแล้วครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
โอ้ จะบินเหรอคะลูก
ครับผม
ค่ะ <laughs>
เอกลักษณ์เลยคือเราจะเจอตัวอื่นจะเป็นหงอนเหลืองนะครับ
อ่า
แต่ตัวนี้หงอนเขาจะเป็นสีส้มจำปา
ค่ะ สีสวย
ครับ
อายุเท่าไหร่นะ
ตัวนี้อายุประมาณสามปีครับ
ค่ะเพศ
ครับ เป็นเพศเมียครับ
เพศเมีย
ใช่จะเป็นตัวนี้จะอยู่ที่
ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
แปดหมื่นห้าพัน ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเป็นเพศผู้นะคะ
เพศผู้ราคาก็จะลดหลั่นกันมานิดหน่อยครับบางทีก็ถูกกว่านิดเดียวตัวนี้เป็น
ถูกกว่าหน่อยนึง
อีกัวน่านะครับของทางร้านเราเพาะเองนะครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นสี red albino นะครับ
อ๋อ สีสวยอะค่ะ
ใช่
ค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยไซส์เนี้ย
พวกนี้ประมาณสองเดือนกว่าได้ครับ
อ๋อสองเดือนกว่านะคะ
ครับ ค่อนข้างจะโตช้านิดนึงเป็นสีพิเศษ
ค่ะ ค่ะ แต่สีสวยมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
โตขึ้นเขาก็จะสีแบบนี้แหละครับ
สีแบบนี้เลยครับ
จะเข้มกว่านี้ไหมอ่ะ
ไม่เข้มครับสีอย่างนี้บางตัวจะซีดลงด้วยซ้ำ
อ๋อ หน้าเขามีสีขาวกับสีส้มๆอ่ะ
ครับเป็นเป็นเขาเรียกว่า red albino ถ้าอย่างนี้จะเป็น
ค่ะ
albino
อ๋อ แล้วราคาเขาต่างกันไหมอ่ะ
ราคาเท่ากันครับ
ค่ะ เท่าไหร่นะ
ตัวหนึ่งทางทางเราขายอยู่แค่สามสามพันห้าร้อยบาทต่อตัว
ค่ะ ตัวละสามพันห้าร้อย
ใช่ครับ
ค่ะ ตัวผู้ตัวเมียก็ราคาเดียวกันใช่ไหม
ราคาเดียวกันครับพวกนี้สามารถแยกเพศได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เขาเชื่องได้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
เราสามารถทำให้เขาเชื่องได้ครับ
ค่ะ
คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้าน Pet Ex กันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย